เล่าข่าวลาวไทยถึงใจถึงอารมณ์ เชิญเข้ามาชม LT Vision
สบายดี LT Vision ครับ พบกับไอ้แจ็คนะครับ เรามาคุยข่าวสรุปข่าวที่ผ่านมานะครับ ในรอบสัปดาห์ที่น่าสนใจ สังคมเราจะน่าอยู่ เพราะเราให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ครับก่อนอื่นเรามาทักทายกันก่อนนะครับ ไม่ได้ทักทายแฟนๆมานานเลยนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรกันบ้าง เอาเรามาบึ่งมาดูกันเลยครับ จากคุณศรีสวัสดิ์ชัยวงศ์นะครับ ก็คอมเมนต์มาเกี่ยวกับเรื่องของสปปลาวปล่อยลูกจระเข้นะครับ ก็สบายดีทักทายสบายดีกันนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของข่าวปล่อยลูกจระเข้ลงสู่ธรรมชาตินะครับ ก็เป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งก็มีทั่วโลกครับ ตอนนี้เขาก็สัตว์เราก็เป็นมนุษย์เพื่อเริ่มโลกกันนะครับ อยู่ด้วยกันอย่างสันติแต่ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เม้นต่อมาครับคุณคมไผ่แข็งแรงครับ ภาวะเงินเฟ้อค่าครองชีพสูงนะครับ ตอนนี้เป็นทั่วโลกนะครับ ก็เอาใจช่วยกันนะครับเม้นต่อมาคุณโดมโดมสวัสดีนะครับ สบายดีคุณโดมโดมเนาะเกี่ยวกับเรื่องของหนุ่มลาวนะครับ ขับรถตามหารักแท้นะครับ ก็คือต่ายอรไทยนะครับ อันนี้ก็ข่าวขำๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็อาจจะถูกโซเชียลหลอกกันไปหลอกกันมานะ เรื่องของโซเชียลก็เล่นอย่างมีสตินะครับครับเม้นต่อมาคุณบ่าวสวรรค์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลาวตั้งเป้าช่วย สองแสน ครอบครัวหลุดพ้นความยากจนนะครับ คุณบ่าวสวรรค์ก็บอกว่าหยุดอย่าโม้นะ สองแสน ครอบครัวนะลำบากทำได้ยากแน่ๆ จริงๆมันเขาเรียกเราต้องตั้งเป้านะ ทางหน่วยงานของภาครัฐเขาก็ต้องตั้งเป้าแล้วก็ช่วยเหลือกันให้ถึงที่สุดนะครับ จะได้มากได้น้อยก็ต้องมาช่วยกันดีกว่าไม่ได้ตั้งเป้าเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกภาคส่วนนะครับเม้นต่อมานะครับ คุณหนุ่ย เจ เอส โอ นักเรียนหมอยาไทย น่าฟัง น่าชมภาพสวยงามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลาวันโควิดพุ่งสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวกันนิดนึง ในเรื่องของการสวมแมสนะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญนะ เป็นไปได้อย่าออกไปข้างนอกครับนะ แล้วก็งานในบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินนะ ในเรื่องของรวมตัวกันนะ ต้องค่อยๆระวังนะ สำคัญก็คือเราจะติดเชื้อโรคเชื้อโควิดไปสู่พ่อแม่เราต้องระวังนะ ระวังให้ดีนะครับครับ แล้วก็ขอบใจหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่เป็นกำลังใจกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปุ้มเจเจนะครับ ในเรื่องของเราตั้งเป้าช่วย สองแสน ครอบครัวก็ต้องพัฒนาคนแล้วก็พัฒนาการศึกษา อันนี้ไอ้แจ็คเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็คุณพยาวแดงอีบเกี่ยวกับแรงงานลาวถูกกฎหมายกลับเข้าไทยเป็นวันแรกนะครับ ก็แล้วแรงงานที่ลงทะเบียนผ่านเขาบอกว่าจะต้องทำยังไงนะ ต้องเสียเงินไปแล้ว ตรงนี้เนี่ย มันจะต้องผ่านกระบวนการของแรงงานนะครับของการนำเข้าแรงงานจากลาวมาไทยนะครับไม่สามารถที่จะมาเองได้ก็ต้องติดต่อนะตรงนี้มันเป็นกฎหมายไม่สามารถที่จะมาแล้วก็หางานทำได้เลยลำบากนิดนึงนะไทยไปลาวลาวไปไทยหรือว่าการทำงานทุกที่นะครับจะต้องผ่านบริษัทอันนี้ก็ต้องติดต่อหน่วยงานภาครัฐแล้วกันเนาะจะได้ชัวร์ๆแล้วก็คุณ เอ เอ นะขอบใจนะที่คอมเมนต์มายินดีต้อนรับพี่น้องสปป.ลาวสู่ประเทศไทยนะครับยินดีนะช่วยกันดูแลนะคุยกันได้แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับที่ผ่านมาก็มีคนลาวที่ต้องการที่จะเดินทางมาไทยมาเยี่ยมยามมาหาลูกหาสามีนะครับหรือคนไทยจะไปลาวตอนนี้ในเรื่องของด่านก็เริ่มมีการผ่อนปรนมากแล้วแต่ของไทยเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเข้ามาได้แล้วในเรื่องของ เอ ที เค นะแล้วก็มีข่าวดีคร่าวๆว่าคงจะลดมาตรการเยอะขึ้นนะครับคอยมาฟังข่าวแต่ส่วนของคนที่ต้องการที่จะกลับไปลาวนะครับคนไทยหรือคนต่างประเทศที่ไม่ใช่คนลาวเนี่ยก็ต้องผ่านบริษัทท่องเที่ยวของลาวไปก่อนหรือว่าจะมาเป็นแบบนักธุรกิจก็ต้องติดต่อบริษัทธุรกิจของท่านนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่เป็นข่าวเด่นสำคัญสำคัญเข้ามาคุยกันครับครับสำหรับข่าวแรกก็เป็นข่าวในเรื่องของการประชุมรัฐบาลสมัยสามัญประจำเดือนมีนานะครับที่มีขึ้นที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะโดยมีท่านสอนไซศรีพันดอนรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีท่านรองนายกแล้วก็สมาชิกรัฐบาลเข้าร่วมการประชุมสำหรับสถานการณ์ในสปป.ลาวที่เกิดขึ้นเยอะนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะอัตราเงินเฟ้อน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นนะผลกระทบจากภายนอกนะกลายเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับที่มีผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมสิ่งที่สำคัญเร่งด่วนที่สุดนะครับตอนนี้ที่ทางภาครัฐได้ทำการประชุมกันก็คือในเรื่องของการเร่งที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้กลับสู่สถานการณ์ปกตินะครับซึ่งตอนนี้นะทางรัฐบาลลาวในเรื่องของการท่องเที่ยวการเปิดประเทศก็กำลังมีมากขึ้นนะครับที่จะผ่อนผันนะตามมาตรการในแต่ละระยะก็ติดตามฟังข่าวกันนะครับและข่าวต่อมาครับเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมามีพิธีทดลองการใช้รถเมล์ไฟฟ้านะครับเพื่อการขนส่งสาธารณะเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ระบบขนส่งมวลชนให้พี่น้องชาวลาวให้สามารถบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาแบบยั่งยืนจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้นะครับเบื้องต้นการทดลองมีสามเส้นทางด้วยกันก็คือสาย สี่สิบแปด เริ่มจากสถานีรถเมล์ขัวดินนะครับบ้านดงนาโซ่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบ้านสีเกิดรวมระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรโดยมีค่าโดยสารตลอดทางเพียง ห้าพัน กีบเท่านั้นต่อเที่ยวสายที่สองเป็นสายที่ สามสิบห้า เริ่มจากสถานีตลาดซ้าวศูนย์การค้าธาตุหลวงพลาซ่าตลาดขัวดินสถานีรถไฟลาวจีนรวมระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตรค่าโดยสารตลอดทาง ห้าพัน กีบต่อเที่ยวสายที่สามสายที่ยี่สิบสองเริ่มจากสถานีรถเมล์ขัวดินศูนย์การค้าธาตุหลวงพลาซ่าศูนย์การค้าลาวไอเต็กเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงสถานีรถไฟลาวไทยตลาดไฮคำรวมไซเศรษฐาหลักยี่สิบเอ็ดสถานีรถไฟลาวจีน รวมระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตร ค่าโดยสารตลอดทางอันนี้ แปดพัน กีบต่อเที่ยว ซึ่งระยะทดลองจะให้บริการรถเมล์ฟรีนะครับ จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรถเมล์ระบบไฟฟ้านะครับ อันต่อมาครับก็คือที่สำนักงานใหญ่รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวมีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างท่านฟองประเสริฐเพชรศรีสุขรองผู้อำนวยการการไฟฟ้าลาว แล้วก็นายเควินหูผู้อำนวยการหัวเว่ยเทคโนโลยีลาวนะครับ โดยการลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้ครับ เน้นความร่วมมือด้านพลังงานแสงอาทิตย์ เช่น ร่วมมือค้นคว้าแล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบของพลังงานแสงอาทิตย์ ส่งเสริมความร่วมมือในตลาดพลังงานทดแทน และการให้บริการโซลาร์ฟาร์ม โซลาร์ rooftop อี วี Charge ซึ่งจะช่วยให้สามารถสร้างมาตรฐานการติดตั้ง solar top แล้วก็โซลาร์ฟาร์มได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการพัฒนา ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลลาวเนี่ยก็มีการส่งเสริมในเรื่องของรถไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เพื่อลดการนำเข้าในเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิง ซึ่งพลังงานเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเนี่ยแพงมากนะ ซึ่งสปป.ลาวเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ของอาเซียนอยู่แล้วนะ การใช้ไฟฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับ ข่าวต่อมาครับก็เป็นในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ที่มีการระบาดอย่างกว้างขวางตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเป็นต้นมาครับการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคแห่งชาติหรือ นิแท็ก ได้หารือกันครับ แล้วก็มีมติเห็นชอบในเรื่องของการระดมการฉีดวัคซีน โดยกรมอนามัยและส่งเสริมสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขออกประกาศครับว่าให้เริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่สามและเข็มที่สี่ให้กลุ่มเป้าหมาย และกลุ่มทั่วไปอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยทางการได้กำหนดการดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนช่วงบุญปีใหม่ลาวที่จะถึงนี้นะครับ ข่าวต่อมาครับก็คือในเรื่องของอธิบดีกรมปลูกผักกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สปป.ลาวได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าสปป.ลาวได้กำหนดให้งานด้านการเกษตรเป็นสินค้าที่มีศักยภาพในการผลิตเป็นอาหารและก็เป็นสินค้าเพื่อการส่งออกเลยนะตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม รายการที่ส่งเสริมสามารถส่งออกได้ก็คือข้าวกล้วยมันสำปะหลังข้าวโพดแตงโมมันเทศพวกพืชตระกูลถั่วนะครับเสาวรสส้มส้มโอนะแล้วก็มะนาวทั้งนี้ครับยังให้มีการส่งเสริมการผลิตภายในเพื่อลดหย่อนการนำเข้าการแปรรูปเพื่อส่งออกผ่านสปป.ลาวนะครับเร่งพัฒนาเกษตรอินทรีย์ใช้เทคโนโลยีแบบเครื่องจักรในฟาร์มครอบครัวจนถึงปัจจุบันสปป.ลาวสามารถส่งออกเกษตรไปยังจีนได้แล้ว แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นข่าวที่ดีในการพัฒนาของสปป.ลาวนะครับตอนนี้มีความตื่นตัวกันมากทั้งภาครัฐและก็เอกชนในเรื่องของการที่จะทำยังไงก็ได้ให้สินค้าสามารถส่งออกได้มากที่สุดเพื่อทำให้สปป.ลาวเนี่ยลดการนำเข้าเสียดุลการค้าน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากประชาชนมีรายได้มากขึ้นนะครับ ครับก็เนื่องในบุญสงกรานต์ปีใหม่อันนี้นะครับไอ้แจ็คนะก็ขอให้พี่น้องชาวลาวแล้วก็ชาวไทยทุกท่านมีแต่ความสุขเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งเก่าๆที่ผ่านมามันไม่ดีก็ให้มันผ่านไปเริ่มต้นปีใหม่กลับไปที่บ้านอวยพรพ่อแม่พี่น้องไปไหว้ล้างเท้าให้พ่อแม่แล้วก็เอาน้ำที่ล้างเท้าพ่อแม่เอามาลดหัวอาบน้ำเป็นสิริมงคลเขาถือว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ที่ดีที่สุดนะครับ สามารถติชมรายการเข้ามาได้เราอยู่กันแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับแล้วพบกับอ้ายแจ็คได้ใหม่ในมื้อหน้าครับ สบายดี
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ